สวัสดีครับ ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนกันด้วยนะกันนะครับผม วันนี้เราก็มาพบกันนะครับในหัวข้อ อ่าการเขียนโปรแกรมภาษา Python นะครับ ก็เดี๋ยว มีหัวข้ออะไรบ้างเดี๋ยวเราไป ดูกันเลยแล้วกันนะครับ อ่ะนะครับ สำหรับวันนี้เนาะเราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับ ภาษา Python กันนะครับ ซึ่งครูก็ได้พูดไปหลาย ๆ ครั้งละนะว่าเราเรียนภาษา Python ภาษา Python นะครับ ในครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้ทำการ ครูได้ปูพื้นฐานแล้วว่าการเขียนผังงานเป็นลักษณะอย่างไรนะครับ ในครั้งเนี้ยเราจะมาเจาะลึก ในเรื่องของภาษาคอมพิวเตอร์กันนะครับ ว่า ไอ้เจ้าตัว Python เนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะครับ ซึ่งภาษา Python นะครับ ก็เป็นภาษาที่ เป็นการเขียนโปรแกรมเนาะนะครับ เป็นภาษาระดับสูงก็คือภาษาระดับที่สามของ อ่าระดับภาษาคอมพิวเตอร์นะครับ อ่าก็เป็นภาษาที่ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงนะครับ ในภาษามนุษย์นะครับ แล้วก็ใกล้เคียงภาษาอังกฤษด้วยนะครับ ซึ่งใช้การอย่างกว้างขวางเลยนะครับ ในการเขียนโปรแกรมเนี่ยสำหรับ เชิง อ่าวัตถุประสงค์ทั่วไปนะครับ ก็อย่างที่เขาบอกนะครับ โปรแกรมภาษา Python เนาะ ใช้สำหรับการเขียน อ่า ใช้สำหรับการเขียนวัตถุทั่วไปนะครับ ก็คือมันทำได้ทุกอย่างเลยเนาะแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันไม่ค่อยเสถียรมันอาจจะบั๊กบ้างอะไรบ้าง อาจจะมีข้อผิดพลาดบ้างนะครับ ก็ นั่นแหละนะครับตามนั้น ซึ่งคนที่คิดค้นขึ้นมานะครับ ก็คือชื่อว่า Guido van Rossum นะครับเนี่ยบรรทัดที่สามนะครับ Guido van Rossum นะซึ่งถูกเผยแพร่นะครับ ครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง โอ้ตั้งแต่ครูยังไม่เกิดเลยนะครับ ตั้งแต่อ่าอะไรนะ ภาษาเนี่ยเผยเผยแพร่ก่อนที่ครูจะเกิดเจ็ดปีนะครับ นะซึ่ง <coughs> อ่าภาษา Python เนี่ยสามารถเขียนได้ได้ได้หลายรูปแบบ ก็คือเป็นภาษาที่มันเขียนในรูปแบบของข้อความก็ได้ เป็นแบบ text เนาะ อ่าที่เราแบบเห็นเห็นตามคนอื่นเขาเขียนกันนะครับ เป็นตัวอักษรโอ้โหเป็นกี่บรรทัดไม่รู้เป็นร้อยร้อยเป็นพันพันอ่าเป็นพันบรรทัดเลยนะครับ หรือว่าจะเป็นแบบบล็อกที่เป็นแบบของ Scratch ก็ได้นะครับ ซึ่งถูกพัฒนามาจาก อ่าภาษา C พัดพัดนะครับนี่ C พัดพัดนะครับ อ่าแล้วก็ภาษา Java เอามารวมกันนะครับสอง ก็คือภาษา Python เนี่ยมาจากภาษา C แล้วก็ภาษา Java นะครับสองภาษานี้เอามารวมกันเป็นภาษา Python นะครับ ซึ่งภาษา Python เนี่ยนะมีคุณสมบัตินะครับเป็นภาษาเขียน อ่าโปรแกรมนะครับแบบ dynamic นะครับ และมี ระบบการจัดการหน่วยความจำ อัตโนมัติ และสนับอ่าและสนับสนุนการเขียนโปรแกรม ได้หลายรูปแบบเนาะอย่างที่ครูบอกไปเมื่อกี้เลยก็คือเป็นแบบ text ก็ได้หรือเป็นแบบบล็อกก็ได้ แต่ระหว่างคำว่า text กับบล็อกเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือ แบบ text ดีกว่านะครับเพราะว่าถึงมันจะเป็นโค้ดที่มันเยอะเราต้องมานั่งพิมพ์ทีละตัว ก็จริงนะครับแต่ว่า ทำไมถึงบอกว่าแบบบล็อกมันไม่ดีคือมันไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือโปรแกรมของเราเนี่ยอาจจะมีความคลาดเคลื่อน ผิดพลาดในเรื่องของการ อ่าเรื่องของตัวเลขนะครับเรื่องของค่าคงที่นะครับบางทีเนี่ยมันอาจจะคลาดเคลื่อนในตรงนั้นได้นะครับ ก็เลยบอกว่าแบบเทคน่าจะดีกว่านะครับ ซึ่ง C Python นะครับเป็นโปรแกรมหนึ่งของภาษา Python นั่นแหละนะครับ อ่าเป็นการพัฒนานะครับขึ้นมา อ่า อ่าซึ่งเป็นโปรแกรมนะครับแบบ Open Source ก็คือใครๆก็สามารถที่จะไหมครับ เอาโค้ดเนี่ยไป ไว้ในโปรแกรมนี้ได้นะครับ Open Source ก็คือมันสามารถเขียนได้หลายรูปแบบอย่างที่บอกไปนั่นเองนะครับและมีชุมชนสำหรับ เป็นต้นแบบ ในการพัฒนาด้วยนะครับ ซึ่งรูปนี้นะครับก็เป็นคนที่คิดค้นนะครับ ภาษา Python ขึ้นมานะครับ ภาษา Python เนี่ยถูกกำเนิดเมื่อปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะครับ และพัฒนาของ อ่าภาษา Python เนี่ยเริ่มต้นที่ เดือนธันวา หนึ่งพัน เก้าร้อยหกสิบ อ่าไม่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า นะครับ อ่าโดยชื่อว่า โดยคนที่ชื่อว่ากูโดเวนลอสซัมนะครับที่ น่าจะเป็นมหาลัยหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ที่ชื่อว่า อ่า ซี ดับเบิลยู ไอ นะครับครูก็ไม่กล้าอ่านเดี๋ยวอ่านผิดนะครับ ในประเทศ เนเธอร์แลนด์นะครับอันนี้ก็เป็นประวัตินะครับของภาษา Python เนาะ ซึ่งคนเมื่อกี้นะครับคนนี้นะ เป็นคนที่เคยคิดค้นภาษาหนึ่งมาแล้ว ในภาษาคอมพิวเตอร์ก็คือภาษา เอ บี ซี นั่นเองนะครับ อ่า ภาษา Python ทำอะไรได้บ้างนะครับ อย่างที่บอกเลยเมื่อกี้อาจจะเฉลยไปแล้วภาษา Python ทำอะไรได้บ้าง ภาษา Python ทำได้ทุกอย่างครับแต่ไม่เสถียรเท่านั้นเองนะครับอาจจะมีข้อผิดพลาดบ้างนะครับ อ่าก็คือสามารถทำเว็บไซต์ได้นะครับทำแอนิเมชันได้ทำแอปพลิเคชันได้นะครับทำเกม อ่าทำหุ่นยนต์นะครับ หรือว่าจะเป็นสร้างโปรแกรมเช่นในรูปนี้นะครับ เช่นรูปนี้ รูปนี้ก็คือเป็น ตัวอย่างโปรแกรมนะครับที่ครูเอามาให้ดูเนาะเป็นโปรแกรมของ อ่า เป็นโปรแกรมทำแอนิเมชัน สาม ดี นะครับ ตัวนี้นะครับ ซึ่งเบื้องหลังของโปรแกรมนี้ที่เขาพัฒนาขึ้นมานะครับ ก็คือภาษา Python นี้นั่นเองนะครับ ต่อมาก็จะเป็นโครงสร้างนะครับ หรือว่าไวยากรณ์ภาษานะครับ ที่เราจะต้องมาเรียนกันนะครับ สักครู่นะครับ แป๊บหนึ่งนะ โอเค อ่านะครับ Simple Python Program นะครับ ลักษณะหรือว่าโครงสร้างแบบแรกเลยนะครับ ก็คือเป็นแบบที่ว่ามีคำสั่งนะครับ เช่นในตัวอย่างจะเป็นคำสั่ง print นะครับ P I I P R I N T นะครับคำสั่ง print นะครับ แล้วก็มีวงเล็บเปิด แล้วก็วงเล็บปิด อันนี้คือรูปแบบแรกนะครับ รูปแบบแรกเนี่ยก็คือมันจะได้อยู่สองแบบ ก็คือแบบแรกที่เป็นข้อความให้แสดงผลออกเป็นข้อความ ก็คือ print นะครับ แล้วก็วงเล็บเปิดปิด แล้วก็ข้างในเนี่ยถ้าเป็นข้อความ จะให้แสดงออกผลออกเป็นข้อความก็คือให้ใส่เป็นเครื่องหมาย double quote หรือว่า single quote ที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับฟันหนู อันนี้เรียกว่า double quote นะครับมันมีสองอัน ถ้ามีอันเดียวก็ใช้ได้เหมือนกัน ออกผลเหมือนกันนะครับ ก็เรียกว่า single quote ท่านเดียวนะครับ แต่ถ้าสองอันแบบนี้เรียกว่า double quote นะครับ อันนี้ก็จะแสดงผลคำว่า hello world ออกมานะครับ แต่ในแบบที่สองความแตกต่างคือไม่มี double quote ใช่ไหมครับ อันนี้จะแสดงผลว่าเป็นการคำนวณนะครับ ก็คือ สิบ บวก ยี่สิบ ก็ได้ สามสิบ นะครับ เป็นต้น อันนี้ก็คือโครงสร้างลักษณะแบบแรกนะครับ ก็คือมีคำสั่งอยู่ข้างหน้านะครับ ตามด้วยวงเล็บเปิดปิดนะครับ แล้วเราจะได้ลองทำกันดูนะครับ อันนี้ดูไปก่อนนะว่าโครงสร้างมีอย่างไรบ้างนะครับ ในแบบที่สองคือการคอมเมนต์นะครับการที่คอมเมนต์อ่าเห็นบรรทัดสีเขียวใช่ไหมครับบรรทัดแรกบรรทัดที่หนึ่งเนี่ยบรรทัดสีเขียวนะครับ Hello World Program นะครับ อ่า มันจะมีเครื่องหมายอันนึงเพิ่มขึ้นมานะครับ เครื่องหมายอันเดียวเลย ตัวเดียวเลยครับนี่ เครื่องหมายเดียวเลย คือเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะครับ เครื่องหมายนี้สี่เหลี่ยม หมายถึงการคอมเมนต์หรือการอธิบาย บรรทัดนี้จะไม่ถูกการทำงานนะครับ ไม่มีผลกระทบต่อโปรแกรมทั้งนั้นนะครับ จะเขียนผิดจะเขียนภาษาอะไรก็แล้วแต่เขียนภาษามั่วๆอะไรก็แล้วแต่ ไม่มีผลกระทบต่อโปรแกรมนะครับ เพราะมันเป็นคำอธิบายนะ แต่บรรทัดที่สองเนี่ย อันนี้มีผลนะครับ ถ้าพิมพ์ผิดก็คือ error เลยนะครับนะ ก็เป็นอันเดิมเนาะเป็นเป็นข้อความเดิมก็คือให้แสดงผลคำว่า hello world นะครับ อันเดิม ต่อมานะครับ อ่าภาษา Python เนี่ยมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งครับ มันสามารถที่จะ รันในใน คำสั่งนะครับ หลาย ๆคำสั่งในหนึ่งบรรทัดได้ ซึ่งภาษาอื่นทำไม่ได้นะครับ แต่ภาษา Python สามารถทำได้นะครับ เช่นตัวอย่างนี้นะครับ อ่า Hello World Program เหมือนเดิม ข้อความตรงนี้ข้างหน้าเหมือนเดิมหมดเลยนะครับ แต่มีเครื่องหมายตรงนี้ขึ้นมาครับ เครื่องหมายเรียกว่า semicolon นะครับ semicolon ก็คือมีจุดแล้วก็มีลูกน้ำอยู่ข้างล่างนะครับ เรียกว่า semicolon นะครับ เป็นการเชื่อมนะครับ ระหว่างคำสั่งทางด้านซ้ายกับคำสั่งทางด้านขวา ทางด้านซ้ายบอกว่าให้ บอกว่าเป็น hello world ทางด้านขวาว่าเป็น welcome to Python นะครับ อ่า แล้วมันก็จะทำการ อ่า แสดงผลออกมาว่าเป็น มันจะอยู่คนละบรรทัดนะครับ เป็น hello world บรรทัดหนึ่ง แล้วก็เป็น welcome to Python อีกบรรทัดหนึ่งนะครับ แต่มันจะมีวิธีหนึ่งที่มันสามารถจะที่เอาสองประโยคนี้มาต่อกันได้อยู่นะครับ แต่ยังไม่บอกแล้วกัน อ่า เอาแบบไว้เป็นความลับก่อนแล้วกันนะครับ แบบที่สามนะครับ แบบที่สามอะไรแบบที่สี่นะครับ แบบนี้นะจะเป็นไม่มีอะไรบ้างเลย ก็คือการย่อหน้านะครับ แบบนี้เป็นการย่อหน้า คำสั่งที่คุณที่ย้อนอ่าไว้ย่อหน้านะครับ ก็จะมีคำสั่งคำว่า if หรือคำสั่งไว้สร้างเงื่อนไขนั่นเองนะครับ อันนี้จะต้องย่อหน้านะครับ ต้องย่อหน้า อ่าต้องย่อหน้า จนกว่าจะถึงคำสั่ง else นะครับ else ก็ต้องย่อหน้าเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็นเงื่อนไขเนาะ มันจะต้องย่อหน้านะครับ หรือว่าจะมีคำสั่ง for นะครับฝั่ง for ก็เหมือนกันนะครับคำสั่ง for ไว้สำหรับการ อ่าวนลูปนะครับวนซ้ำ นะ แต่คำสั่ง if เนี่ยไว้สำหรับ อ่าสร้างเงื่อนไขนะครับ else ก็คือคำสั่งแล้วก็คือเมื่อเงื่อนไขนี้แล้วเนี่ยเกิดเงื่อนไขตรงนี้แล้ว ตรงนี้จะทำอะไรต่อนะครับ นะ คือถ้ามันไม่ถูกอ่ะมันไม่ถูกมันจะมาอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมันจะมีเรื่องนี้อยู่ นะครับ ตอนนั้นเดี๋ยวไว้ว่ากัน อันนี้ให้รู้ก่อนว่ามันสามารถมันต้องย่อหน้าด้วยนะครับ พวกคำสั่งพวกนี้นะครับ อ่าต่อมานะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ อ่าชนิดตัวแปรนะครับชนิดตัวแปรในภาษา Python ก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด ห้า รูปแบบด้วยกันนะครับ ห้า ชนิดด้วยกัน ไอชนิดแรกนะครับ จะเป็นหนึ่งเนี่ยมันคือชนิดที่เรียกว่า integer นะครับ integer ก็คือ อ่า จะบอกว่าไงดีจำนวนเต็มนะครับจำนวนเต็ม จะเป็นตั้งแต่เลขหนึ่งถึงล้าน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 อะไรก็แล้วแต่นะครับ ไปเรื่อยๆเนี่ย ถือว่าเป็นจำนวนเต็มใช่ไหมครับ เต็มบวกเนาะก็ที่ศาสตร์น่าจะรู้กันแล้วนะครับ ก็ตามนั้นเลย จะเป็นเต็มบวก เต็มลบ หรือว่าจะเต็มศูนย์นะครับ ก็ได้นะ ถือว่าเป็น integer หมดนะครับ ต่อมาตัว b เนี่ยเป็นเลขเหมือนกันเลย แต่ว่าเป็นทศนิยม อันนี้จะจะนับว่าเป็นอะไรครับ เป็นตัวแปร false นะครับ เป็นตัวแปร false ก็คือจำนวนไม่เต็มนะครับ เป็นจำนวนที่มีเศษนะครับ เป็นทศนิยมเนาะต่อมาตัว c เนี่ย ตัว c หมายถึง true จะมีอยู่แค่สองค่านะครับ ตัวนี้ก็คือมี true กับ false นะครับ มี true กับ false ก็คือจริงกับเท็จนั่นเองนะครับ C อ่าถ้าเป็นตัวแปรเนาะจะเรียกชนิดนี้เรียกว่า boolean นะครับ boolean จะมีแค่สองค่าก็คือเป็น true กับ false นะครับ ต่อมาตัว d ตัว d เนี่ย อ่า มันเป็นชื่อเว็บไซต์อยู่เนาะตอนเนี้ย แต่จริงมันคำอะไรก็ได้นะครับเป็นคำว่าอะไรก็ได้ มันจะเป็นยาวอะไรขนาดไหนก็ได้ครับ แต่ต้องมากกว่าหนึ่งตัวอักษรนะครับ จะเป็นกี่ตัวแล้วแต่ แต่ต้องมากกว่าหนึ่งตัวอักษรนะครับ จะเรียกว่า string นะครับ เรียกว่า string นะครับ ในรูปแบบที่ที่ห้านะครับรูปแบบสุดท้ายนะครับ จะเป็นตัว A ตัวเดียว อ่าทำไมถึงบอกกี้ว่าต้องมากกว่าสองตัวอักษร เพราะนี่ไงครับ ตัวเนี้ยมีแค่ตัวเดียวนะครับ อันเนี้ยจะเรียกว่า character นะครับ character นะก็คือแค่ตัวเดียว แต่ถ้าหลาย ๆ ตัวเรียกว่า string นะครับ อ่าสำหรับอันนี้นะครับก็จะเป็นอ่า Python เนี่ยก็คือ extension นะครับ extension จะสามารถทำงานร่วมกับตัวแปรนะครับ แล้วก็ค่าคงที่หรือตัวดำเนินการเนี่ยต่างๆได้นะครับอ่าก็คือมันสามารถทำได้หลายๆอย่างนะครับอ่านี่ก็จะเป็นตัวอย่างเนาะนะครับ ว่ามันสามารถทำร่วมกับตัวแปรก็คือตัวเนี้ย อันนี้คือตัวแปร a เท่ากับสี่ b เท่ากับห้าเนี่ยอันนี้คือตัวแปรนะครับ ตัวแปรตัวแปร a กับตัวแปร b นะครับ ให้ค่าเท่ากับสี่ให้ค่าเท่ากับห้านะครับ อันนี้คือตัวแปรนะครับดำเนินการคืออะไรก็คือเท่ากับเนี่ยครับ เท่ากับเนี่ยดำเนินการ หรือคำว่า and เนี่ยครับคือตัวดำเนินการนะครับ หรือว่าเป็นบวกเนี่ยครับ บวกคูณอย่างเงี้ยนะครับ เป็นตัวดำเนินการทั้งหมดเลยนะ แต่ว่าตัวแปรมีแค่สองตัวก็คือ a กับ b นะครับ a กับ b นะ อันนี้ก็จะเป็น keyword นะครับ keyword keyword คืออะไรก็คือคำที่ห้ามใช้นะครับ ใช้แล้วทำไม error หรือว่าโปรแกรมก่อนก็จะแบบเพี้ยนๆนะนะ ห้ามใช้นะครับ เพราะว่ามันเป็นพวกคำสั่งต่างๆนะครับ ห้ามใช้ตั้งเป็นตัวแปรเนาะก็ไหนเพิ่งไหนๆก็พูดเรื่องตัวแปรมันเยอะแล้ว เรามาเข้าสู่ตัวแปรเลยแล้วกันนะครับ ตัวแปรในภาษา Python นะครับ ตัวแปรเนี่ยก็คือเป็นการกำหนดนะครับ ชนิดของข้อมูลนะครับเพื่อให้นำไปใช้ในการเขียนโปรแกรมได้นะครับ เมื่อกี้ก็ได้อธิบายไปแล้วเนาะว่าชนิดของตัวแปรเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก็มี integer เนาะเป็นจำนวนเต็มนะครับ อ่าเป็น float นะครับที่เป็นอ่าทศนิยมนะครับไม่ได้ float สิเป็น float float นะครับ float float ได้นะผมอ่านไม่ถูกนะครับ ต่อมาก็เป็น character ก็คืออักษรตัวเดียวนะครับ เป็นตัวอะไรก็ได้ A ก็ตัวเดียว B ก็ตัวเดียวอย่างเงี้ยนะครับ ห้ามเอาตัวอื่นมาผสมกันนะครับ ต่อมา string string ก็คือคำนะครับ เป็นคำเป็นประโยค เป็นกลอนก็ได้นะครับ ถือว่าเป็น string นะครับ ต่อมา boolean นะครับ boolean ก็คือเป็นจริงกับเท็จนะครับ เนี่ยอ่ะ boolean ก็มีจริงกับเท็จนะครับ true กับ false นะครับ true กับ false อ่าซึ่งนี้ก็จะเป็นการเปรียบเทียบนะครับ ตารางเปรียบเทียบในเรื่องของภาษา C นะครับ ภาษา C ก็จะมีแค่สี่ตัวแปรนะครับ ไม่มี boolean นะครับ ไม่มีจริงกับเท็จ หรือว่าจะเป็นภาษาอ่าปาสคาลนะครับแบบภาษาเก่ามากเลย อันนี้ อันนี้แบบอ่ะมีครบหมดเลย แถมมีอะไรด้วยเนี่ย boolean เนี่ย มีสามอย่าง อ่าคุณก็ไม่รู้นะครับไม่ไม่เคยเรียน มันภาษาเก่านะครับ ต่อมานะครับกฎการตั้งชื่อตัวแปรนะครับ อันนี้ต้องต้องต้องจำนะครับ ต้องจำเพราะว่า อ่าเอาเพราะว่าเดี๋ยวเราเขียนโปรแกรมเนี่ย เราจะต้องตั้งชื่อตัวแปรให้เป็นนะครับ ว่าเราควรที่จะตั้งชื่ออะไร หรือไม่ควรตั้งชื่ออะไรนะครับ อันแรกเลยก็คือต้องขึ้นต้นด้วยตัวอักษรนะครับ ห้ามเป็นตัวเลขหรือสัญลักษณ์ใด ๆนะครับ อ่าข้อที่สองก็คือห้ามเว้นว่างนะครับ หรือเว้นวรรคห้ามห้ามห้ามเว้นวรรคนะครับ ต่อมาก็คือห้าม ห้ามอะไรอีก ห้ามใช้เครื่องหมายต่อไปนี้นะครับ ในการตั้งชื่อตัวแปร ก็คือเมื่อกี้แหละที่บอกไปข้อหนึ่งนะครับ ว่าห้ามใช้สัญลักษณ์ ก็คือเหล่านี้แหละนะครับ ห้ามใช้นะ เพราะเป็นตัวดำเนินการนะครับ อ่าเป็นเครื่องหมายต่างๆนะครับ ห้ามใช้ ต่อมาก็คือห้ามตั้งชื่อตัวแปรซ้ำกับคำสงวน ก็คือพวกคำสั่งต่างๆนะครับ ที่ให้ดูไปเมื่อกี้แหละนะครับ ว่าห้ามใช้ ต่อมาก็คือควรตั้งชื่อตัวแปรที่สื่อความหมายได้ชัดเจนนะครับ เพื่อให้ผู้อื่นตีความหมายได้เข้าใจ แต่ถ้ามีความยาวอ่าก็ให้ย่อลงนะครับให้ย่อ เช่นลักษณะแบบนี้ student นะครับ student underscore name อย่างเงี้ยควรใช้เป็น st underscore name เป็นต้นนะครับ ก็คือสัญลักษณ์เนี่ยใช้ได้แค่ตัวเดียวก็คือ underscore ก็คือเจ้าตัวขีดเส้นใต้เนี่ยครับนะตัวเนี้ยตัวเนี้ยเราใช้แค่ได้แค่ตัวเนี้ยตัวเดียวเท่านั้น สัญลักษณ์อื่นห้ามใช้ในตัวแปรเด็ดขาดนะครับอ่าต่อมาข้อสุดท้ายนะครับ ตัวแปรที่มีตัวพิมพ์ใหญ่หรือพิมพ์เล็กนะครับ ผสมกันจะมีความหมายที่ทำไมครับ ต่างกันนะครับอ่าตัวพิมพ์เล็กเพียงแค่ตัวเดียวเนี่ย เช่นอ่า st underscore id เนี่ยครับแตกต่างจากตัวแปรที่เป็น st underscore id เป็นต้นนะครับ ก็คือตัว s ใหญ่ใช่ไหมครับ s ใหญ่กับ s เล็กเนี่ยนะครับ ก็คือต่างกันแล้วนะครับ ดังนั้นการเขียนโปรแกรมเนี่ยต้องดูดีๆนะครับ ตัวใหญ่ตัวเล็กนะครับอ่าคำสงวนที่เมื่อกี้บอกไปนะครับ ว่าพวกเนี้ยนะครับคำเหล่านี้ห้ามใช้ เพราะว่าเป็นพวกคำสั่งนะครับ พวกคำสั่งในในภาษานะครับ ห้ามใช้เลยนะครับ เช่นมีคำว่าอะไรดีคำว่า and ยังไงเป็นตัวดำเนินการ add นะครับ break class continue นะครับ div อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ก็ลองไปอ่านดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะต่อมานะครับตัวดำเนินการครูก็พูดไปหลายครั้งแล้วแหละตัวดำเนินการอย่างนั้นตัวดำเนินการอย่างนี้ ไม่รู้คืออะไรนะครับตัวดำเนินการเนี่ยมันก็คือค่าคงที่นะครับ ค่าคงที่นะง่ายๆเลยคือค่าคงที่ คือเครื่องหมายสัญลักษณ์ต่างๆนะครับไว้สำหรับการเชื่อมเอ่อตัวแปรบ้าง ตัวเลขบ้างอะไรแบบนี้นะครับนะซึ่งก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมดเจ็ดชนิดด้วยกันนะครับ ในตอนดำเนินการชนิดแรกเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับดำเนินการทางคณิตศาสตร์นะครับ ก็เป็นสิ่งที่เราได้ใช้ทุกวันอยู่แล้วแหละเนาะคณิตศาสตร์เราก็ได้ใช้นะครับ บวกลบคูณหารอย่างเงี้ยครับนะแต่ถ้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะหมายถึงว่าการหารเนี่ยใช่ไหมครับอ่าเอาเศษหารเอาเศษนะครับ ถ้าเป็นคูณสองอันหรือว่าดอกจันสองอันเนี่ยจะหมายถึงอ่ายกกำลังนะครับ ยกกำลังนะครับ แต่ถ้าเมื่อกี้เปอร์เซ็นต์มันเป็นเอาเศษใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นทับสองอันเนี่ยคือไม่เอาเศษก็คือปัดเศษทิ้งนะครับ เศษเท่าไหร่ก็แล้วแต่อ่ะเอาทิ้งนะครับ ก็ลองจดไปดูนะครับ นะในใน ในคอมพิวเตอร์เนาะ ในการคูณเนี่ยมันจะไม่ได้ใช้เป็นตัว x ใช่ไหมครับจะใช้เป็น เครื่องหมายดอกจันนะครับ ส่วนการหารก็เหมือนกันนะครับใช้เป็น slash นะครับไม่ได้เป็นเครื่องหมายหารนะครับ และต่อไปอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ อันนี้ตัวอย่างเนาะก็ข้ามไปแล้วกันมันไม่ค่อยมีอะไรนะครับ เป็นแบบเป็นการใช้เฉยๆนะครับเป็นการใช้เฉยๆไม่มีอะไร ว่าวิธีการใช้เนี่ย บวกลบคูณหาร หารเอาเศษหารไม่เอาเศษเลขยกกำลังเป็นยังไงนะครับ ต่อมาก็เป็นตัวดำเนินการแบบที่สองนะครับก็คือเกี่ยวกับการเปรียบเทียบนะครับ การเปรียบเทียบ เนาะ การเปรียบเทียบก็คือเป็น คล้ายๆเมื่อกี้นะครับคล้ายๆเมื่อกี้เลยแต่จะไปเกี่ยวกับเครื่องหมายเท่ากับซะส่วนใหญ่นะครับเท่ากับส่วนใหญ่ อ่าก็คือเป็นการเช็คค่าว่างอ่าเป็นการเช็คค่าแล้วว่าไอ้สองค่านี้เท่ากันหรือเปล่านะครับเท่ากับเท่ากับ ถ้าเป็นเครื่องหมายตกใจเนี่ยก็จะเป็นเช็คว่า อ่ามันไม่เท่ากัน นะครับ อ่าเดี๋ยวลองอ่านดูแล้วกันนะครับ แล้วก็มีเครื่องหมายที่เราได้ใช้อยู่นะครับก็คือเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าใช่ไหมครับเนี่ยมากกว่าน้อยกว่าเท่ากับ อะไรประมาณนี้นะครับ คณิตศาสตร์ก็ได้ใช้อยู่แหละนะครับพวกนี้เนาะ แบบที่สามนะครับ สั้นๆง่ายๆเลยที่สามอย่างเองนะครับสามตัวเอง อ่าดำเนินการแบบตรรกศาสตร์นะครับก็จะมี and or not นะครับก็คือกับหรือ แล้วก็อะไรนะ อ่าคืนค่าตรงข้ามนะครับ อ่า and ก็คือกับ or ก็คือหรือ not ก็คือการคืนค่า ค่าเดิมกลับไปนะครับ วันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ต่อมาก็เป็นดำเนินการแบบ เอ่อกำหนดค่านะครับกำหนดค่า ครับ อันนี้ก็คล้ายๆเดิมเลยคล้ายๆแรกเลยนะครับก็มีแค่ตัวเครื่องหมายเท่ากับเข้ามานะครับ เท่ากับ บวกลบอ่าบวกเท่ากับลบเท่ากับ คูณเท่ากับหารเท่ากับนะครับก็เหมือนอันเดิมเลยเหมือนแรกเลย นะครับ แต่มีเครื่องหมายเท่ากับเข้ามาเท่านั้นเองนะครับเป็นการเช็ค ค่า นะครับว่า อ่า ว่าบวกค่าทางซ้ายเนาะซ้ายกับขวานี่เป็นยังไงนะครับ นี่เป็นตัวอย่างนะครับในการใช้เนาะ อยู่ไหนวะ เนี่ยนะครับเช็คเครื่องหมายเท่ากับอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเนี่ยเห็นไหม ก็เป็นการเช็คค่านะครับว่า ไอ้ my list เนี่ยมันมีข้อมูลอะไรบ้างนะครับ เนี่ยนะครับประมาณนั้น นะ ต่อมาก็เป็นตัวดำเนินการ อ่า ระดับบิตนะครับระดับบิต ตัวนี้ไม่ค่อยได้ใช้นะครับไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ แทบไม่ได้ใช้เลยแหละนะครับตัวนี้ อันนี้ก็ให้ดูเฉยๆว่ามีด้วยนะครับมีมีอยู่ในภาษาด้วยนะครับ ต่อมาก็เป็นตัวดำเนินการ สมาชิกนะครับ ก็จะมีแค่สองตัวนะครับมีคำว่า in กับ not in in ก็คือมีสมาชิกในนั้นหรือว่ามีข้อมูลในนั้นนะครับ แต่ถ้า not in ก็คือข้อมูลก็คือไม่มีข้อมูลนะครับหรือว่าไม่มีสมาชิกอยู่ในนั้นนะครับ อ่าโอเค และสุดท้ายนะครับ ตัวดำเนินการแบบตรวจสอบเงื่อนไขนะครับ ก็จะมี มี none ใช่ไหมมี none กับ false นะครับ ถ้า none ก็คือเป็นจริง อ่า false เนี่ยก็คือ ก็คือไม่มีนะครับ เนี่ย นะครับมีคำว่า none กับ false อ่า false นะครับ none กับ false ก็คือใช่กับไม่ใช่นะครับ อ่านี่ก็เป็น อ่าเรียกว่าไงดี เรื่องแถมให้แล้วกันนะครับเกี่ยวกับฟังก์ชันทางคณิตศาสตร์นะครับและข้อความ นะครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับ มันก็ไม่มีอะไรหรอกนะครับก็เป็นเหมือนเป็นตัวช่วยในการคำนวณเลขต่างๆนะครับ อ่า ก็คือฟังก์ชันที่ชื่อว่า math นะครับก็คือเกี่ยวกับตัวเลขนั่นเองนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับที่หามาได้ก็ประมาณเจ็ดตัวด้วยกันนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการใช้นะครับ อันนี้น่าจะเป็น อ่าการหา รากที่สองหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เนี่ย math dot sqrt นะครับไม่แน่ใจจำไม่ได้ อ่ะคำสั่งที่เราจะเรียนกันนะครับก็จะมีอยู่สองคำสั่งนะครับในวันนี้ก็คือคำสั่งคำว่า print ก็คือคำสั่งคำว่า print ก็คือการแสดงผล อย่างที่บอกไปนะครับการแสดงผลข้อความตัวเลขอะไรก็แล้วแต่นะครับอยากให้แสดงผลอะไรใช้คำว่า print นะครับ และคำสั่งคำว่า input นะครับ input เนี่ย ก็คือคำสั่งที่ รับค่าจากคีย์บอร์ดก็คือเราพิมพ์อะไรไปปุ๊บเดี๋ยวมันจะไปแสดงผลออกไปนะครับ สิ่งที่เราพิมพ์นะครับ อ่ะโอเคคราวนี้ก็จะเป็น อ่าโค้ดนะครับ ที่เราจะไว้ใช้เรียนกันนะครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าแล้วกันเนาะวันนี้เราก็จบไว้แค่ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาลองเขียนโค้ดกันนะครับ ที่ให้ดูเมื่อกี้แหละนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าจะมาทบทวนนะครับ เกี่ยวกับสองคำสั่งเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ให้งานด้วยนิดหนึ่งนะครับ แค่พิมพ์ตามครูถูกต้องไม่ error ก็ส่งงานได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม วันนี้ก็สวัสดีครับ